สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มากินแบบเอาบรรยากาศค่ะทุกคน อันนี้อยู่แบบหลังบ้าน นี่ค่ะ หลังบ้านเลยค่ะห้วยแบบว่าห้วยที่มินเล่นมาตั้งแต่เด็กนะเนี่ยอยู่ติดใกล้ๆบ้านเลย200 เมตร ห่างกันประมาณ200 เมตรจากบ้านนะ สวยไหม <laughs> ไม่ใช่คนนะหมายถึงบรรยากาศ เป็นยำ เขาขาย ก็เลยซื้อมากินค่ะ
มันจะต้องกับดัก
ยำหัวหมู
แล้วตอนนี้มีตักโต้ไหมเจบอก
น่าจะใช่ แต่ไม่ได้มาก็ไม่ได้มา ตรง
โอ้
เป็นยำพม่าค่ะทุกคน
เราต้องไปหามาครับ
บ้านมินเรียกยำหัวหมูแต่ใส่หัวหมูนี่คือวิญญาณนะนอกนั้นคือใส่ผักเยอะๆค่ะมินบอกเขาเองว่าไม่เอาหมูเยอะ
ที่ปีเดียวคือเป็นอะไรไม่รู้นะ
แล้ว
ทำท่าเหมือนท่าเหมือน คนเข้าเต้นเข้าเต้น
อากาศดีมาก
จะรู้เรื่องตรงนี้จะรู้
ไปหาใครที่มี
เออไปตรงนี้ไม่
เขาจะมีเส้นด้วยนะเส้นสปาเกตตี้ เจ๊ลองชิมไหมคะ ทำไมอ่ะ หน้าตาน่ากินเหรอ หน้าตาไม่น่ากินเหรอ
น่าเย็นแหละแต่ว่า
เมื่อกี้อยากขนนู้นขนนี้มานะแต่ว่าขับมอไซค์ไปขนอะไรมาไม่ได้เลย เจ๊พอส เจ๊กับพอสมาเล่นน้ำข้างหลังมามีหน่อย มาจัดฉากหน่อยเร็ว
แต่ว่า
ไม่เป็นไร กางเกงอะดีๆหน่อยดินั่นอะ
ไม่รู้วาง
เล่นอยู่ข้างหลังอะ
ไว้ตรงนี้ก่อนไปเล่นแน่นอน แต่ว่าหนูจะอยากไปเล่นแต่ว่า
ไม่ต้องมองมาทางเนี้ยเจ๊เขาแต่มันไม่เป็นธรรมชาติเจ๊ชอบแอบมองอะ
นี่พอเล่นแต่ไม่ต้องใช้กระป๋อง มันเอาเข้ากล้องไม่ได้
แต่ก็ไม่เข้า
วางบนโต๊ะ
เจ๊แต่ตอนนี้อยากซื้อคำกล่องนะ
จะบอกพอในตัวเรื่องมากบอกตัวขอความร่วมมืออะไรไม่ได้สักอย่าง
จะได้คิดว่าหมีกินเบียร์
ให้กล้องเห็นไม่ได้เขาพูดอยู่
สงสัยไปไหนนี่ต้องเอาชุดว่ายน้ำติดรถไว้แล้วมั้ง เวลาไปต่างจังหวัด
อุ๊ย
ขาตั้งนี่ดีมากเลยอะ ถ้าเป็นขาตั้งอีกอันที่ใช้ประจำอะน่าจะอันนี้ไปละ
เจอเนี่ยเจน
มันไม่จริงเหรอ
มาเอาให้เธอชิมไหม เอามาให้มิวชิมเลย แม่บ้านมันกินเบียร์กินไปทำหน้าตาทรมานไป
อันนี้ใส่น้ำแข็งแล้วก็ไม่ค่อย
ไม่เจอหรอ
ผมขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้มันขมกว่า
ปกติ
จริงเหรอ
มันไม่เย็นมั้งคุณก็เลยไม่กิน หน้าซิมันจะขาดใจอ่ะ
อืม
มันโดนบังคับให้กินนะ
อืม ตัวเองอยากกินเองนะแต่หน้าตาแบบเหมือนว่าแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้
นี่จะปล่อยมีทรายเปิดอากาศ เรืออย่างเย็นแรง อุ้ยมาแข่งกัน
รู้แล้วรอบหน้ามาใช่ไหมจะซื้ออันเนี้ย เตาที่มันไอแก๊สอะที่มันไอเนี้ยแล้วก็มาทำน้ำยาขนมจีน
มันจะแข่งเรือ
ไม่เคยที่สตรอเบอรี่นะสตรอเบอรี่แล้ว เอาไปมันตอนแรกไว้ใจที่บอกเขาแบบ ถ้าเกิดไม่หมดรีบมียากิน
แรงมากเลย แรงเลย
ตีตาน้ำแข็งหน่อยเลย
นี่
ตาน้ำแข็ง
มันไม่ต้องกิน แล้วถ้าทำอะไรก็ทำจ้ะ
อืม
ไม่ ผมไม่ตัดออกมา
ลำธารจะเป็นหินแบบอย่างเงี้ย
ถ้าเธอเขาตกแข็งก็
เยอะมาก
แล้ว
หนูบอกว่าเธอไปกินสามคนนี้สอง
เธอสตรอเบอรี่ก็บอกเธอกระป๋องหนึ่ง
อ้าวหนูบอกสองนะ
ดูสตรอเบอรี่
หนูบอกสองนะคุณยาย
เหลืออีกสอง
หนูบอกว่าสอง
ของกินมาแล้ว
ก็กลายเป็นน้ำส้มที่ไม่ค่อยได้เก็บ